คือพ่อไม่อยากเห็น สัตว์โลกนี่ทะเลาะเบาะแว้งกันไง และพ่อไม่อยากเห็นตำนานที่ยิ่งใหญ่คือธรรมคือวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามนั้นอันตรธานหายไปเหมือนควันบุหรี่ ด้วยลูกที่เลวที่สาม ลูกฆ่าพ่อ ลูกทำลายพ่อ ฆ่าพ่อก็คือทำลายหลักธรรมหลักวินัย ไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อ อนันตริยกรรมห้าย่อมเกิด ด้วยกายก็ตามด้วยวาจาก็ตามด้วยใจก็ตาม ผู้นั้นถึงการวิบัติ ลงมหาอเวจีนรกทันทีเมื่อร่างกายแตกสลายแล้ว ไม่เรียกว่า จะเป็นพระเถรเณรจีวาตุปติกา พระเถราเถระผู้ใหญ่ หรือพระไหนก็ตาม ร้อยพรรษาก็ตามล้านพรรษาก็ตาม เป็นอนันตริยกรรมห้า ผู้ที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัย หลวงปู่จะเทศอย่างนี้นะ ผู้นั้น เป็นผู้ ที่ฆ่าพ่อของตัวเอง เป็นผู้ที่ทำอนันตริยกรรมห้า เราต้องเข้าใจนะว่าพ่อเรานี่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเรานี่ละเมิด สิกขาบททำลายหลักธรรมหลักวินัย ก็ถือว่า เราฆ่าพระอรหันต์ เพราะผู้ที่บัญญัติหลักธรรมหลักวินัยคือพระอรหันต์ ถ้าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามถือว่าเทิดทูนพ่อ เคารพเทิดทูนพ่อรักพ่อ ตายแทนพ่อได้ เพื่อต้องการรักษามูลมรดกที่ยิ่งใหญ่ของพ่อให้เป็นตำนานที่ยาวนานต่อไปเพื่อลูกเพื่อหลาน งั้นวันนี้จึง สมควรยิ่ง